โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการของเรานะครับตะลุยโรงหมอครับวันนี้เรามาที่โรงพยาบาลนะครับจะมาคุยกับคุณหมอเกี่ยวกับเรื่องของโรคทางทางเดินหายใจอีกโรคหนึ่งนะครับซึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรขนาดนี้เนี่ยทำอะไร
อ่าฮะ
ฮะ
จะไม่ใช่ใช่นะ ไม่อะไรออกไปออกไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
ไม่ไม่ ไม่เลย
พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย
ไอ้เด็กพี่นะก็ก็เป็นอย่างนี้
พูดอะไร
นี่กิ๊ก
ทำอย่างนี้ทำไมเนี่ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวนี้นะอากาศมันเป็นพิษ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ต้องใช้ออกซิเจนพิเศษแล้วเพราะเราไปไหนมาไหนนี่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 ทำพิเศษเลย
โอ้โห โอ้โห เตรียมมาเองเลยเหรอ
เตรียมมาเองเลยเพราะฉะนั้นนะร่างกายจะบริสุทธิ์เลยเพราะได้อากาศบริสุทธิ์ไปนี่ร่างกายบรรยากาศในในในเนี่ย
โอ้ เออ อ้าว เดี๋ยวแล้วตอนนี้เอาออกแล้วหายใจเข้าไปเลย
อ่ะโหชัวชัวชัวนะไป
นี่
ไป
เดี๋ยว เอาออกมาก่อนคุยกันก่อนแล้วจะเอาอากาศรู้สึกขนาดนี้ทำไมอ่ะ
อ้าวตอนนี้ต้องต้องใช้อากาศบริสุทธิ์เพราะไม่งั้นเราเราจะเป็นวัณโรค
เฮ้ย เฮ้ยมันไม่ติดง่ายขนาดนั้นมั้งวัณโรคเนี่ย
นี่ไงนี่ไง
มันคงไม่ไม่ไม่ติดง่ายขนาดนั้นมั้งไม่ติดง่ายขนาดนั้นหรอกเฮ้ยเอาออกมาก่อนเอาออกไปคุยกับหมอก่อนดีกว่าว่ามันติดกันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
อ่าดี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 
เข้าใจเปล่าเอาออกเอาออกเอาออกก่อนเอาออกก่อนเออโอ้โหอะไรกันขนาด
โอ้โห ระวังถังระเบิดนะ
ถังกระเบิดนี่อะไร
ถังระเบิดไม่ใช่ถัง
ไม่เมื่อกี้พูดถังกระเบิด
ถังระเบิดอ่ะถังระเบิดเดี๋ยวฝากไว้นี่ก่อนไปไปไป
ไปไปไปคุยกับหมอกัน
เอาละครับท่านผู้ชม รายการตะลุยโรงหมอวันนี้ จะพาท่านผู้ชมมาคุยกับคุณหมอถึงเรื่องวัณโรคกันนะครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปฟังจากคุณหมอกันเลยครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หมอสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นายแพทย์อนุวัฒน์กีระสุนทรพงศ์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคติดเชื้อ
เดี๋ยวนี้ครับคุณหมอผมนี่ต้องใช้อากาศนะครับบริสุทธิ์ครับใส่ถังเลยครับหายใจว่าผมป่วยวัณโรคครับ
เขากลัวเรื่องวัณโรคมากเลยคุณหมอคุณหมอถามนิดนึงวัณโรคนี่มันยังยังคงเป็นโรคที่มีเยอะอยู่ในเมืองไทยเราอยู่นะฮะ
เยอะมากครับในช่วงในช่วงหลังเนี่ยใน
อ่านเห็นไหม
อ๋อเหรอฮะ
ช่วง ช่วงสิบกว่าปีหลังเนี่ยมันกลับ
อ๋อ ครับ
ในช่วงหลังนี้แสดงว่าแต่ก่อนนี้มันเคยลดลงมาทีนึงแล้ว
กลับมาอีกครับ เคย เคยลดลงมาทีหนึ่งแล้ว
อ๋อเหรอครับ
ครับผมเพราะว่ามี โรคบางอย่างอย่างเช่นโรคเอสอย่างเงี้ยซึ่ง
ครับ
ซึ่งคนไทยเนี่ยเป็นกัน เยอะพอสมควรแ
อ๋
โอ
ล้วคนพวกนี้เนี่ยมี
อ
้
ภูมิต้านทานบกพร่องแล้ว
อืม
ก็ทำให้มีโอกาส
มันก็เลย
ติดเชื้อวัณโรคหรือว่าเกิดอาการ
ครับ
กำเริบของเชื้อวัณโรคที่ที่ตัวเองมีอยู่แล้วเนี่ยได้ง่ายขึ้นครับ
อืม วัณโรคนี่จริงๆแล้วมันเป็นมันเป็นยังไงฮะคุณหมอฮะ
จริงๆวัณโรคเนี่ยก็คือเป็นเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
แบคทีเรีย
ฮะ
แบคทีเรียครับ
ฮะ
แล้วแล้วแบคทีเรียตัวนี้มันอยู่
ก็คืออยู่ในสิ่งแวดล้อมอยู่ในอากาศอย่างเงี้ยครับบางทีมันอยู่ได้เป็นอาทิตย์เป็นเดือนในในในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมเนี่ย
อ่า มันอดอดทนด้วย
ฮะ ได้ครับอย่างสมมติในที่ที่
ฮะ
แออัดนะฮะมีประชากรอยู่รวมกันอยู่หนาแน่น
ครับ
นะครับหรือว่าในกลุ่มคนที่อาจจะ
อืม
อย่างที่บอกอย่างเช่นพวกคนไข้ในเรือนจำคนไข้ในชุมชนแออัด
อ๋อ ครับ
อืม
พวกนี้ก็มีความเสี่ยง
ครับ
คืออยู
มากกว่า
อ่าอ่ยู่เยอะ
อัดแน่นกันอยู่ในที่ที่จำกัดอากาศไม่ถ่ายเท
อันนี้ อ่า ใช่ถูกต้องครับ
ว่าอย่างนั้นเถอะ
ๆมีโอกาสเป็นสูง
ใช่ครับ
แสดงว่าทุกคนมีสิทธิ์รับเชื้อนี้เนี่ยฮะ
ฮะถูกต้องครับ
อ้าวแล้ว
เพียงแต่ว่าเวลาที่ติดต่อเนี่ยส่วนใหญ่มันจะติดต่อจากคนสู่คนนะฮะ
ฮะ อืม
คือหมายถึงว่าอย่างเช่นทางหรือทางการหายใจนะฮะ
ฮะ
ครับ
อย่างเช่นเรามีคนที่เป็นซึ่งเราอาจจะไม่รู้ว่าเขาเป็นหรืออาจจะ
ฮะ ฮะ ฮะ
ครับ
ทราบว่าเขาเป็นแต่เราเป็นคนที่ต้องดูแลเขาเป็นใกล้ชิด
อืม
อ๋อนี่มีโอกาส
อย่างนี้เป็นต้น
อื
อ่า
นะครับ
มอืมอืม
ครับครับ
สรุปว่าวัณโรคนั้นคือโรคติดต่อซึ่งเกิดจากเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งที่อยู่ในอากาศนั่นเองครับ โดยเจ้าเชื้อแบคทีเรียชนิดนี้ จะเข้าสู่ร่างกายทางการหายใจเข้าไป ส่วนใหญ่จะติดต่อจากคนสู่คน ส่งผลให้เกิดการติดเชื้อที่ปอด แล้วยังสามารถแพร่กระจายไปตามส่วนต่างๆของร่างกายได้อีกด้วยครับ
ทีนี้คนที่ป่วยเป็นโรคนี้อาการยังไงครับคุณหมอฮะ
คือส่วนใหญ่ไอ้วัณโรคเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ในในประเทศเราเนี่ยหรือในที่ว่าทั่วโลกเนี่ยส่วนใหญ่มากกว่าผม
ฮะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ครับ
เป็นที่ปอด
อืมอ๋อวัณโรคมีที่อื่นด้วยนะฮะ
นะครับ มีที่อื่นได้ด้วยครับ
อ๋อเหรอฮะ
เอาเอาเอาที่ปอดก่อนเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ ฮะ
ของเราเป็นที่ปอด
ฮะที่มันเป็นที่ปอดเพราะจริงๆก็คือมันติดต่อทางการหายใจที่แรกที่มันไปก็คือไปที่
หายใจ ปอดครับครับ
ตัวปอดอ่านะครับผู้ป่วยได้รับเชื้อวัณโรคเข้าไปเนี่ย
ครับ
ครับ
นะครับต้องต้องบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยหลังจากที่ได้รับเชื้อเข้าไปเนี่ย
ฮะ
จะไม่มีอาการ
อ๋อไม่มี
นะฮะ
อ้าวนิ่ง
อาการ
แต่ว่าจะแสดงอาการต่อเมื่อคืออาจจะเป็นเดือนนะครับ
เลย อืม
อืม
นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ถ้าหลังรับเชื้อเข้าไปแล้วเนี่ยภายในประมาณสักช่วง
ฮะ
สองสาม ปีแรกเนี่ยโอกาสที่จะแสดงอาการก็จะสูง นะฮะ
อืม
อ๋อฮะ
แต่หลังจากผ่าน สองสามปีไปแล้วเนี่ยมันก็จะลดลง
สองสามปีนั้นไปแล้ว เพราะเพราะเพราะ
คือร่างกายจริงๆร่างกายเราเนี่ย
มันตายหรือไงฮะ
เรามีภูมิต้านทานคุมควบคุมมัน
ครับไปควบคุมมันแต่เพราะมันไม่ได้ตายดิคุณหมอถ้า
ไม่ได้ตายมันอยู่กับเราไปตลอดถูกต้องครับ
อ๋อ
อ๋อเรากินยาเข้าไปฆ่ามันได้ไหมคุณหมอฮะ
ไปฆ่ามันได้ครับเพียงแต่ว่า
อ่าเพียงแต่เราไม่รู้
เราไม่รู้ว่าเรา
ว่าเรามีหรือเปล่า
มีเชื้อใช่ครับฮะ
อ๋
นี่ไง
และอย่างที่บอกว่า
ฮะ
อ
คนส่วนใหญ่เนี่ยมีการติดเชื้อ
ฮะ ฮะ อืม
แต่ไม่แสดงอาการ
แสดงออกแล้วมันจะไปเริ่มแสดงออกอีกทีเมื่อไหร่ฮะคุณหมอฮะ
เฮ้เฮ้ อ่า
ก็อาจจะเมื่อเราอายุมากขึ้นเพราะอย่างที่บอกอายุมากขึ้นเนี่ย
ครับ
ภูมิต้านทานร่างกายก็จะ
อ่อนแอลง
น้อย
แนลง
อ่าก็
หรือว่าเราเกิดโชคร้ายนะครับเป็นโรคบางอย่างที่ทำให้ภูมิต้านทานเนี่ย
อืม ครับ เป็นเอดส์สมมติว่าเขาเป็นเอดส์สมมติ
ห้อง
ยกตัวอย่างเป็นต้น
ว่า
<laughs> ตกซะ
หรือว่า
ฮะครับ
ตกใจเลย
หรือว่าคนไข้ที่ต้องเป็นโรคบางชนิดที่ต้องกินยาพวกกดภูมิอย่างเช่นพวกสเตียรอยด์อ่า
<laughs> อ่
กดภู
นะ
า
มิต้านทานลง
อาจลง
อ่า
ทีนี้อาการอาการสมมติว่ามันเริ่มแสดงออกแล้วคุณหมออาการสมมติป่วยที่ปอดที่ปอด วัณโรคที่ปอด
คนไข้ส่วนใหญ่ก็จะมีไข้นะครับ
เป็นไข้
อ่าแล้วก็มีไอส่วนใหญ่พวกนี้ต้องไอคงไม่ใช่วันสองวันอ่าต้อง
อ๋อเหรอฮะ
ส่วนใหญ่เรื้อรังเป็นสัปดาห์หรือเป็นเดือนคือถ้าคนไข้ไข้ไอวันสองวันเราอาจจะยังไม่นึกถึงเท่าไหร่อ่าแต่ถ้าไอแล้วมีเลือดปนก็อาจจะนั่งนึกถึงมากขึ้น
ผมเจอ อ่าครับใช่ไหม นี่ไง
แต่ไม่แต่ไม่เสมอไปนะครับเพราะว่าไอเป็นเลือดเนี่ยเป็นมีสาเหตุจากโรคอื่นได้ได้ได้เยอะ
ครับ อ่าอย่างอื่นก็ได้
ครับ คงดูอาการอย่างอื่นร่วมด้วยนะครับก็อย่างที่บอกว่าคืออย่างเช่นมีไข้
ครับเออ
ครับ
มีไอเรื้อรังมาเป็นสัปดาห์หรือเป็นเดือน
อ่า
มีน้ำหนักลดเหงื่อออกตอนกลางคืนเบื่ออาหาร
อ่า
และนอกนอกนั้นมีอาการอื่นอีกไหมฮะสำหรับวัณโรคมันมันเป็นตรงไหนได้บ้างเนี่ยคุณหมอ
อย่างเช่นต่อมน้ำเหลืองคนไข้ก็จะมาเรื่องไข้ต่อมน้ำเหลืองโตอาจจะเป็นที่คอโตที่รักแร้โตก็แล้วแต่นะครับ
อ๋อ ครับ
อ๋อมีบวมบวม
หรือว่าถ้าเป็น วัณโรคที่ไปที่กระดูกไขสันหลังนะครับก็อาจจะทำให้มีอาการปวดหลังมาได้
อุ้ย โอ้ไอเชื้อตัวนี้มันไปกระดูกสันหลังได้ด้วยเหรอฮะ
อ๋อไปได้หมดครับมดลูกผู้หญิงยังไปได้เลยครับ
เอาใหญ่แล้วไป
ใช่ครับ
โอ้ย
เหรอฮะ
หรือขึ้นไปเยื่อหุ้มสมองก็ทำให้มีการติดเชื้อที่เยื่อหุ้มสมองก็มีไข้ได้อาจจะมาด้วยภาวะสับสนอาจจะมีชักมาปวดศีรษะเรื้อรังคือก็แล้วแต่ระดับความรุนแรงของโรคนะครับก็ได้ครับ
ครับโอ้ไอเชื้อโรคตัวนี้ไม่ไม่ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย
ครับฮะ
สรุปว่าอาการของวัณโรคนั้นเกิดได้หลายแบบเลยนะครับ เช่น ถ้าเป็นที่ปอดก็จะมีไข้ไอเรื้อรัง หรือมีเลือดปน น้ำหนักลด เหงื่อออกตอนกลางคืน หรือแม้แต่เบื่ออาหารก็เป็นได้ ถ้าเป็นที่ต่อมน้ำเหลือง ก็จะมีไข้และมีอาการต่อมน้ำเหลืองบริเวณคอหรือรักแร้โตขึ้นนั่นเอง ถ้าเป็นที่กระดูกสันหลังก็มักจะมีอาการปวดหลังเกิดขึ้น และถ้าเชื้อไปที่สมองก็จะมีไข้ปวดศีรษะเรื้อรัง หรืออาจชักและอาจมีอาการสับสนขึ้นได้ หรือถ้าเชื้อไปที่มดลูกก็อาจมีอาการรอบเดือนมามากผิดปกติได้ครับ
เอ้คุณหมอฮะอย่างนี้เราเราเรามีปัจจัยเสี่ยงอะไรบ้างฮะ
ปัจจัยเสี่ยงคือสมมติถ้าเรามีประวัติ คนที่เราอยู่ใกล้ชิดด้วยไม่ว่าจะเป็น
ครับ
ญาติพี่น้องนะครับหรือผู้ร่วมร่วมงานนะครับ
ครับ ครับ
เป็นอ่า
เป็นนะครับ พวกที่อยู่ในที่แออัดมากๆอย่างที่มาบอกว่าในชุมชน
อืม ครับ
ในผู้ผู้ ผู้ต้องขังในเรือนจำหรือว่าคนไข้ที่เป็นโรคที่ทำให้ภูมิต้านทาน
บกพร่อง
ภูมิคุ้มกันเขาบกพร่องนะ
ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เป็นวัณโรคได้นั้นพอจะสรุปได้ดังนี้ครับ หนึ่ง อยู่ใกล้ชิดกับคนที่เป็นวัณโรค อาจทำให้หายใจรับเชื้อเข้าไปได้ สอง อยู่ในที่ที่แออัดอากาศไม่ถ่ายเทเพราะอาจมีเชื้อแบคทีเรียชนิดนี้อาศัยอยู่ได้ สาม คนที่ภูมิต้านทานบกพร่องหรือการใช้ยาที่มีฤทธิ์กดภูมิต้านทานเช่นยาสเตียรอยด์นั่นเองครับ
เฮ้ยคุณหมออย่างนี้ผมสองคนก็มีสิทธิ์ว่าเคยอาจจะมีติดเชื้อได้เหมือนกันสิ แต่ว่ายังไม่แสดงออกอยู่ตอนนี้
ถูกต้องคือที่ที่ตามรายงานของกระทรวงสาธารณสุขของ
ครับ
ฮะ
ของของของบ้านเราเนี่ย
ฮะ
เชื่อว่าประมาณยี่สิบล้านคน
ฮะ
ใน คนไทยเนี่ย
ครับ
ที่มีการติดเชื้อวัณโรค
อ๋อ
แต่ว่าไม่ได้ว่า ยี่สิบ ล้านคนนี่คืออย่างที่บอกไม่ได้แสดงออกนะแต่มีการติดเชื้อซึ่งเราสามารถจริงๆเราสามารถบอกได้ว่าคนไหนมีการติดเชื้อ
เป็น อ่า อ่า ติดหรือไม่
ฮะ
อ๋อ
คุณหมออย่างผมสมมติว่าผมอยากรู้ว่าผมติดเชื้อสมมติว่าผมตรวจปั๊บแล้วเกิดรู้ว่าผมติดเชื้อผมฆ่ามันก่อนเลยได้ไหม
รักปกติรักษาได้รักษาทันถ้าคนไข้
มาแต่เนิ่นๆ
มาแต่
อ่
อ่
เนิ่นๆไม่ได้ปล่อยทิ้
า
า
งไว้
คุณหมอฮะอย่างนี้มีวิธีการตรวจง่ายๆไงฮะ
เอาแบบง่ายๆก็จะมีสองอันที่เราส่งตรวจก็คือตรวจเสมหะนะ
ครับ อ๋อเสมหะ
อืม
ดูว่ามีเชื้อ วัณโรคหรือเปล่าโดยการเขาจะมีการย้อมสีย้อมย้อมอาจจะเสมหะแล้วก็พอย้อมเสร็จก็ไปดูด้วยกล้อง
ครับ ก็จากเสมหะได้เลยอื ม อืม
กล้องจุลทรรศน์นะครับก็จะเห็นเป็น
ครับ
เห็นเชื้อ
เห็นตัวมันเลยเห็นตัวมันเลย
เห็นเชื้อมันแต่ไม่เสมอไปนะครับไม่เสมอไป
อ๋อ
นะครับ
ครับ
นะแล้วก็ดูเอ็กซเรย์ก็คือเอ็กซเรย์ที่ที่ที่ปอดนะ
ปอด
ครับ
ครับซึ่ง
อืม
ส่วนใหญ่ต้องบอกส่วนใหญ่
ครับ
คนไข้ที่เป็นวัณโรคที่ปอดเนี่ย
ครับ
มันจะชอบเป็นที่ปอดบน
อ๋อเดี๋ยวเราต้องมาดูกันคุณคุณหมองั้นเดี๋ยววันนี้ผมลองไปตรวจดูเผื่อแบบสมมติคนไหนนะแต่วันนี้ผมสองคนจริงๆแล้วไม่มีอาการหรอก
ดีกว่า ครับ
นะแต่ว่าสมมุติว่าใครที่มีอาการแล้วมาพบคุณหมอก็จะต้องทำอย่างนี้
ครับ
อ่า
ใช่ครับใช่ครับ
เราไปตรวจกัน
เดี๋ยวกลับมานะครับคุณหมอครับ
งั้นเดี๋ยวมาเจอกันครับครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
บาย
เมื่อคุยกับคุณหมอเรียบร้อยแล้ว พิธีกรทั้งสองของเราก็จะต้องมาทำการเก็บตัวอย่างเสมหะ เพื่อส่งตรวจกันละครับ
รบกวนตรวจสอบชื่อนามสกุลให้ด้วยนะคะถูกต้องนะคะ
ครับ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ดูให้ชัดนะให้ชัดนะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ชื่อนามสกุลถูกต้องนะ
ครับ อืม
อ่า
คะ
ใช่ครับเรียบร้อย
เล่นชอบเล่นตลกอย่างเงี้ยแล้วแบบคน
ท่านหนึ่งนะคะ
ครับ
อื่นเขาตัวไอ้นี่
เออ ออกไปเล่นไง ไอ้นี่เคยเคยเห็น ไอ้นี่นี่
จากนั้นทั้งคู่ก็ต้องไปทำการเอ็กซเรย์ปอดกันต่อครับ
ห้ามห้ามเอาพัดลมเข้าไปนะอย่าพัดลมเข้าไปคำเตือนห้ามเอาพัดลม
ไม่ใช่เขาบอกระวังบริเวณรังสีไอ้บ้าเฮ้ย
อ๋อนึกว่าพัดลม
สตรีมีครรภ์ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
มาเอ็กซเรย์ปอดฮะ
เลยครับผม
ฮะ
เอ็กซเรย์ปอด
มาวันสองคนได้เลยไหม
ไม่ได้ครับผมเดี๋ยวต้อง รอด้านนอกทีละคน
ทีละคน
พี่ละคนใช่ไหมฮะอ่า
ครับ
ครับผม
งั้นติ๊กกินสีก่อนเลย
ครับผม
เมื่อพร้อมแล้วทั้งคู่ก็จะทำการเอ็กซเรย์ปอดกันครับ โดยเริ่มจากคุณติ๊กกลิ่นสีก่อน
ครับเรียบร้อยแล้วครับผมสวมเสื้อได้เลยครับ เนี่ย
เสื้อ
เสื้อครับเสื้ออยู่ไหนครับ
หายนู่นครับ
แล้วก็มาถึงตาของคุณซูโม่กิ๊กกันบ้าง แหม ดูท่าแล้วคล้ายแม่เป็ดเหมือนกันนะครับคุณกิ๊ก
อ่าครับคุณหมอครับ เรียบร้อยแล้วครับเอ็กซเรย์ปอดมาแล้ว
เจ้าของ
เรียบร้อยครับคุณหมอครับ
ครับ เสมหกเสมหะ
เจ้าใครใครก่อนดีครับ
เอาคุณหมอครับติ๊กก่อนก็ได้ครับคุณหมอครับ
ผมก่อนเลยก็ได้ครับ
ครับแล้วผม
ผลเป็นอย่างไร
นี่ ครับ
เป็นไงครับคุณหมอครับ
ก็เท่าที่ดูก็ปกติดีนะครับก็คือดูอันนี้คือตัวเนื้อปอดรูปสีดำๆเนี่ยครับเป็นเนื้อปอด
ครับ
ฮะ
นะสองข้างก็
ครับผม
ก็ดูทุกอย่างก็ดูค่อนข้าง ปกติไม่มีอะไรที่ผิดปกตินะครับ
เสมหะนะเสมหะ
ก็เขารายงานมาว่าไม่เจอเชื้อนะครับ
ไม่เจออะไร
ไม่เจออะไรแต่ว่าจริงการตรวจต้องบอกก่อนว่าการตรวจครั้งเดียวเนี่ยในคนที่เรา สมมติถ้าเราคนที่เราสงสัย
ครับว่าเป็นว่าจะเป็น
อาการทางคลินิกเนี่ยเข้าได้เนี่ยต้องตรวจสามครั้งนะครับ
อาการอะครับครับ อ๋อครับครับ
ในต่างวาระกันคือสมัยก็ให้คนไข้มามามาตรวจสามวันเพราะว่าการตรวจสามครั้งเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มโอกาสที่จะพบได้เชื้อได้มากขึ้น
ครับ มา ได้อ๋อครับอ่าคุณคุณกิ๊ก
นะ ของคุณกิ๊กนะครับเดี๋ยว
ดูปอดก่อนเนี่ยปอด
ดูปอดนะดูปอด ก็ปกติเหมือนกันครับ
ครับ
อ่า
ไม่มีไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ
อื
ครับ
ม
แล้วก็ ผลการตรวจเสมหะนะครับ
ครับ
ก็ไม่น่าจะมีนะครับเพราะว่าดูตัวค่อนข้างสมบูรณ์ดีนะครับ
อืม สมบูรณ์ดีครับขอบคุณครับคุณหมอครับ
ดีครับ
หมอครับ
<laughs> คุณหมออย่างนี้หมอบอกว่าจะให้ดูปอดของคนที่
อ่ะ
สันนิษฐานว่าอาจจะมีเป็นเชื้อทีบี
อ่า
เออมันจะเป็นยังไงอะครับคุณหมอ
อยู่
เนี่ยอย่าง
เอาละ
อ่ะ
เช่นบางคนอาจจะเป็นอาจจะนี่
นี่ขึ้น
ฮะ
เห็นไหมเป็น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 ซึ่งเป็นเป็นเป็นต่อมน้ำเหลืองบริเวณขั้วปอดก็จะบางบางคนอาจจะเป็นมาคือปอดอาจจะดูเนื้อปอดจะดูค่อนข้าง
เป็นเขาเป็น ขั้วปอดเลย
ฮะฮะ
ปกติแต่ว่า
ก็ดูปอดเขาก็ดำดี
อ่าแต่ว่าต่อมน้ำเหลืองเขาอาจจะ
แต่ตรงนี้แปลกกว่าผมสองคนเลย
อ่าครับมันตุยออกมาเห็นไหม
อื
ครับ
อ่า
ครับ
อ่า
มครับ
อ
นี้อันนี้ตัวอย่างหนึ่งนะ
ครับ
ืมเอาละ
หรือบางคนอาจจะเป็น
ครับ
มีเห็นมีฝ้าไหมฮะแล้วก็มี
โอ้เออคนนี้เป็นตรงนี้เออจริงด้วยครับคุณหมอครับ
อ่าแล้วก็บางคนอาจจะเป็นเป็นโพรงอากาศอันนี้เป็นเป็นขาวๆใช่ไหมแล้วตรงกลางจะดำๆ
ครับ
อืม
นั่นนี่มันจะเป็นโพรงของเนื้อปอดในเนื้อ
คง
ครับครับครับ
ปอดนะเป็นอ่าแต่ปกติแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าเอาแบบค่อนข้าง เรียกว่าเห็นแล้วก็ต้องนึกถึงเยอะเลยหรือคลาสสิกเลยบวกกับอาการของคนของผู้ป่วยนะครับ
ครับครับ
ครับ
คือจะมีฝ้าๆที่ปอดอ่า
อืม
ด้านบน
ด้านบน
อันนี้คือแสดงว่าเป็น
คือน่าจะคิดคิดถึงมากมากมากค่อนข้างมากเพราะว่า
ทีบีวัณโรคแน่นอน อืมครับครับครับ
ส่วนการย้อมเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงว่า
ครับ
สมมติถ้าเกิดย้อมที่เจอเชื้อเนี่ยที่
ที่ว่าเสมหะใช่ไหมฮะครับครับครับ
เสมหะเวลาย้อมเจอเชื้อจะไปเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นย้อม
ไอ้แดงๆนี่คืออะไรครับ
แดงๆก็คือในตัวเชื้อวัณโรคครับเราย้อมวิธีพิเศษใช่ฮะ
อ๋อนี่นะฮะ
ตัวเป็นเส้นๆ
ไอ้เส้นนี้นะฮะ
ถูกต้องครับฮะใช่ครับแต่ว่าไม่ได้ทุกคนว่าจะต้อง
ต้องทำวิธีนี้เหรอครับ
ต้องเจอแบบนี้นะฮะ
อ๋อครับครับครับอืมอ่าโอเคคุณหมอฮะทีนี้เราเราสามารถจะป้องกันได้ไหมฮะวัณโรคนี่
ครับ ครับผม อืม
จริงๆต้องบอกว่าป้องกันเนี่ยคง
ยาก
ยากเพราะว่ามันอยู่บอกอยู่ในสิ่งแวดล้อมมัน
ครับ
แล้วบางทีเราก็ไม่รู้ใครเป็นใครไม่เป็นนะครับ
ครับ
ครับ
แต่ว่า อย่างที่เราทราบกันอยู่ก็คือมันติดต่อใน
ที่แออัด
ประเทศที่คนเยอะๆอาจงั้น
ครับ
ก็คือหลีกเลี่ยงถ้าหลีกเลี่ยงได้
อืม
อื ม
คุณหมอถ้าถ้าถ้าคนที่เป็นเขาเป็นแล้วเนี่ยเขามีโอกาสรักษาหายไหมรักษายังไง
รักษาหายครับหายหายขาดครับ
โดยโดยวิธีการ
หายขาดเลยเหรอฮะอ่าโรคนี้รักษาหายขาด
อ่าใช่ครับ
ต้องมาในขั้นไหนคุณหมอถึงจะเรียกว่าหายร้อยเปอร์เซ็นต์ขั้นไหนก็หายร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างนี้นะฮะอ๋อเห
ถูกต้องฮะ
อ๋
รอฮะ
คือคือหมายถึงว่าถ้ารักษาคือส่วนใหญ่ก็รักษาได้นะรักษา
อ
ครับครับ
ครับ
แล้วก็รักษาได้แล้วก็หายขาดนะ
อ๋อ
อืมอืม
นะแต่ว่าที่สำคัญคือคนไข้ต้อง
ช่วยด้วยช่วย
ต้องใช้ต้องกินเพราะว่าต้องกินยาต้องสม่ำเสมอ
อ่าค่อย
นะครับนะครับ
อยู่ในความดูแลของแพทย์กินยาอย่าง
ชั่ว
อ่า
สม่ำเสมอเป็นคนไข้ที่มีวินัยอ่า
น่ารับอาหายแน่นอน
แล้วก็แล้วที่ผมจะฝากไว้นิดหนึ่งก็คือถ้าการกินยาไม่สม่ำเสมอเนี่ยมันมีผล
ครับ
ครับ
เสียนะครับเพราะว่าทำให้เชื้อ มันดื้อยา
โอ
ทีนี้เรากิ้นยาลงไปแล้ว
พอเชื้อมันดื้อยาเนี่ยโอ้โหอันนี้รักษา
ไม่มีทางโอ้โหยาก
ยากขึ้น
คุณหมอที่เรามีวิธีการป้องกันตั้งแต่เด็กๆเลยไหมที่แบบว่า
คือในเมืองไทยเนี่ยเนื่องจากต้องบอกโรคนี้ในประเทศไทยเราในโรคนี้เป็นโรคเรียกว่าโรคประจำถิ่นเลย
ฮะ ฮะ
นะงั้นพอเด็กคนที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเกิดเกิดมาเราจะให้วัคซีนให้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 ตัวนึงที่เรา
ฮะ ครับ
บี ซี จีวัคซีน
ครับ
อ๋อ
นะฮะซึ่งแต่ยาตัวนี้ไอ้วัคซีนโทษทีวัคซีนตัวนี้จริงๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์คือไม่ได้ป้องป้องกันว่าจะไม่ทำให้คนไข้ไม่เป็น
ฮะ
วัณโรค แต่ที่มีการศึกษาชัดเจนก็คือถ้ามีการติดเชื้อแล้วมีการแล้วมีอาการของโรคเนี่ย
ครับ
ครับ
อาการอาจจะไม่
ไม่รุนแรงมาก
ไม่รุนแรงอ่ะไม่เป็นแบบแพร่กระจายคือไม่รุนแรงเกิดเด็กเกิดมานี่คือ
เขาได้รับ
ได้รับ
ได้รับหมด
แล้วอ่
อ๋อไม่
ใช่ครับ
า
ไม่ได้ไม่ได้แบบว่ารับวันนี้แล้วเดี๋ยวอีกเดี๋ยวครบสามเดือนมารับอ๋อไม่ครั้งเดียวนะฮะอ่า
อ๋อไม่ไม่ครั้งนี้ครั้งครั้งเดียวเลยฮะใช่ครับ
อ่าโอเค
โอเคโอเคโอเคนะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอนะครับนายแพทย์อนุวัฒน์กีระสุนทรพงศ์ครับขอบคุณครับคุณหมอ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ไป
ไปไป
สบายใจไป
ไปแล้ว
สนับสนุนโดย โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลทุกสาขาความเชี่ยวชาญของเราเพื่อดูแลคุณ